เอ้ยสาวไทยโอ้เนาะเนาะอันนี้กะเอ้ยสะใภ้ไทย อันนี้กะลูกครึ่ง
ลูกครึ่งไทย
ลูกครึ่งไทย ลูกสอดเนาะ
สอดสอดปุ่นสอดผี
สอดพุ่นสอดพี่ เออ
ว่าจังได
โอเคเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เนาะซีมาถามเอ้ยเจนเนาะกับเอ้ยนุดาวเดี๋ยวถามเอ้ยนุดาวก่อนเนาะว่าเป็นจังไดที่แบบว่าได้มาพบปะกันในมื้อนี้แล้วก็ได้มีโอกาสมาแบบมาถ่ายคลิปร่วมกันเนาะเป็นจังไดความรู้สึก
รู้สึกดีใจหลายเพราะว่าน้องเจนนี่
แต่ละคนคือสวยมาก สวยแล้วก็หนักด้วยค่ะ อันนี้หนักหนักหนักไอ้นั่น เอ้ยเจนคอ สบายดีแน่ เออสวัสดีค่ะ
นี่สบายดีทาง FC น้อง
ตุ๊กตา
มื้อนี้ได้พ้อกันแล้วหลายๆคน FC เลยคนก็บอกว่าให้มาพ้อน้อง
โดย
อุ้ยได้แต่งสุดท้ายอยู่ในสีชมพู
ไปเอ้ยเจนงามเฮงนะคะสุดๆไป เป็นจังไหนการเดินทางมาลำบากบอแบบนั่งยังไงมา
ทุลักทุเลแห้งขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็มาต่อวินแล้วก็มาต่อเรือ
ป๊าด สุดท้ายออกมาเฮือเลยบอ
แม่นมาเฮือเขาเจ้าบอกว่าให้ขามเฮือมากมาเลยเอ้าเลยสิเห็นเราได้บอกเคยมาจากเถื่อแต่มาหอดเลย
มาเธอทับอิดบอนี่
แม่นถ้าก็สิเคยเดินทางมาแบบว่าผู้เดียวน่ะเป็นเถื่อทำอิฐ
อ๋อปกติมากับอมอสบอ อ๋อแต่ละคนก็มีทัวงามเนาะ
งาม
ฮ้อนหลาย
โอเค
วิ่งวับมากๆเลยชุดไทยที่แบบว่า คือสวยสง่ามากนะคะ ดีใจแห้งเลยแบบว่าเออได้มากับเอยเจน ได้มากับเอยนุดาว ได้มากับ เอยยูมี่แล้วกันหลายๆคนน้ำกันนี่อุ้ยกล้องมันคืองามแต่มุมนี้น่ะ ฮ่า ถ่ายรูปบอ จะหูบบอมาหนึ่งสองมาผมไหม หนึ่งสองสาม เงียบหอยตอนนี้พาเพื่อนมาก่อน
เสือหน้า
เอ้ยยูมิกับเมจินะงามงามไหมข้าวแบบ พองเลยนะเพิ่นนะ
คนญี่ปุ่นเลย เจนนี่แต่ว่าเจนนี่จะออกเป็นสาวไทยตรงไทย
เออเจนนี่นะสาวไทยแฮง สาวไทยแฮงเลย
ลมกัน เจนนี่หน้าเหมือนดาราเนาะ
เจ้า
หน้าเหมือนดารา
คนก็แห้งดาราแล้วอะ
เอาอีกละ
ดารา
เล่าใส่กันอยู่นั่นเหรอ
ผมมียังนอกกัน ผมเป็นคนตลกเลยเด้อคนที่ผม
ผมแหม่
เอาไปจะงามเอ็ดเอาเด้อบันนี้เด้อ
เออเห็นเอาเด้อเห็นเอาเด้อหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม อย่าเพิ่งนะ หนึ่งสองสาม โอเค ยูมิทำตัวเหมือนสูงเลยเนาะใส่รองเท้าแบบ
กล่องเจนนี่มันต้องตั้งละกล่องเจน
โอเค
เราคิดว่าย่างไปนั่นเดี๋ยวเห็นแต่พวกนี้แต่ว่า
จ้องตุ๊กตาหันหน้า
เราจะบอกไม่ทันเลยเออ
ของไอ้ งามเนาะ
มันจะไปฟ้าในไหนฮะ
บ่ฮู้แล้วมันก็ถ่ายธรรมดาทั่วไป
ก็บอกคือมันกล้องก็บอกคือมันดำไม่คืออยู่
กล้องเอื้อยนี่เพ่งงามคือเลย
งามบ่
ก็งามฉันตัวเด่น
กล้องเจ้าหันงาม
ถ่ายบ่ถ่ายของมุมนี่
ฝั่งนู้น
อ้าวมุมนี้อะงามสุดละ
นี่ เจนนี่ทักทาย FC YouTube พี่นุ่นหน่อยลูก
อุ้ยถ่ายมุมนี้งาม แฮง วิลี
เด็กๆอย่าเพิ่งกล้องพี่นุชสวยมากพี่นุชจะมาสัมภาษณ์เด็กๆนะพี่นุชขอเป็นพิธีกรแป๊บนึง
อ่ะ ปิดมา
พี่นุชขอเป็นพิธีเด็กๆโอเค
แป๊บนึงนะกดนี่ก่อนนะ
โอเคให้กดให้ไป
มา
โอเคโอเค
กดลาเก็บไปตัดต่อเองเลย
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือพบกับ TikTok แล้วก็แฟนเพจของน้องนุดาวนะคะวันนี้นุชดาวนะคะจะพาทุกคนมาดูคนดังซึ่งดังไฟนั่นเองอ๋อไม่ใช่ค่ะก็คือคนดังนั่นเองก็คือนี่เลยสวยไหมแต่กล้องเดินเข้ามาค่ะ
สบายดี
ท่านแรกคือเจนนี่เทียนบุญสุวรรณ
เจบอแมน
อันนี้
เจนนี่เจนนี่สตอรี่เด้อมาจากเพจเจนนี่สตอรี่ มื้อนี้เขาจะได้มามื้อนี้เขามาใส่สุดไทยนำกัน 4 คนสาวลาวที่มาเรียนไทย
ตอนนี้เห็นยังแน่ตอนนี้เห็นยังแน่
ตอนนี้แม่นทั้งเฮ็ดงานแน่แล้วก็เฮ็ด YouTube เฮ็ดเพจ
เห็นงานอยู่ไสล่ะเห็นงานอยู่ไส
TikTok กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
โอเค คนที่สองจ้าลูก
สบายดีเนอกกะยูมี่คือเก่านี่แหละครับไปน้ำกันดู
อันนี้กำลังเห็นยังอยู่ตอนอยู่ประเทศไทยนี่
ตอนนี้ก็แม่นเฮ็ดเวียกเนาะแล้วก็เฮ็ด YouTube เฮ็ด TikTok เฮ็ด Facebook เฮ็ดทุกอย่างเลย
แล้วการน้องตุ๊กตาเดสัน
สวัสดีตุ๊กตาเด้อกำลังเรียนอยู่ไทยแล้วก็ เฮ็ด YouTube แล้วก็เฮ็ด TikTok อีหยังหาเงินไปควบคู่กันการเรียนเลย
โดย มีสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะถามน้องๆยูทูบเบอร์ของเรานะอยากถามหน่อยว่าอยู่ประเทศไทยคุณชอบอะไรประเทศไทยคะ
คือกับหมักหลายอย่างเลยทั้งถนนหนทางแล้วก็ความเจริญของกับบ้านกับเจ้ามันก็หลายเนาะก็คือแบบว่าสิ่งที่มักที่สุดก็คือถนนหนทางแล้วก็ไปมาสะดวกนี่แหละ
บอกง่ายซะ
บ่ว่าสิไปไส
ไปหน้าก็คือสะดวกบอกง่ายซะ
แม่น ไปหน้าก็คือมีทางยาง
พี่น้องไฟฟ้าพร้อมเด้เจน
อันนี้ มีไฟฟ้าแท้น่ะบ่อันนี้บ่ได้เว้าอะไรบ่ได้เว้าลิ้นได้อลีถนน
ซีเรียสซีเรียส
หนทางบ้านเพิ่นน่ะสะดวกสบายแฮง
โอ้แมนบอก
แม่นแม่น
ก็คือมักถนนหนทางพี่น้องเนาะบอกไงซะผู้ใดอยากเป็นเครือเล่าเหตุถนนบ้านเจ้าให้มันดี คนนี้มักยังประเทศไทยเนาะ
อ๋อยูมี่นะแม่นมักผู้คนเนาะส่วนหลายคนเพิ่นใจดีแล้วก็ให้โอกาสเท่าหลายเพิ่นส่วนหลายนะเพิ่นจะให้โอกาสกับเด็กน้อยที่ตั้งใจเรียนแล้วก็มีความใฝ่ฝันค่อนข้างหลายเลยแม่น้เปิดกว้างค่ะนะบ่ได้ว่าอคติกับ
โอ
บางท่านเนาะแม่น
โอเค โอ้อันนี้
อันนี้ก็คือมักผู้คน
โดยอันนี้เพิ่นจะไปในแนววิชาการเนาะมาน้องคนเล็กของเฮา
อ่าโดยการที่จริงแล้วนะประเทศไทยอะนะแท้จริงแล้วก็มีความมักและก็ภูมิใจในหลายๆอย่างแน่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญแล้วก็สิ่งที่แบบว่าเฮ็ดให้แบบหลายๆคนพอใจที่สุดแล้วก็สิ่งที่แบบมักที่สุดนะก็คือแบบน้ำใจของคนไทยที่แบบว่าเพิ่นมีแบบความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งแบบบ่ได้จำกัดว่าเป็นคนไทยหรือเป็นคนลาวบ่ได้เป็นคนหยังแบบเพิ่นใจดีแล้วเพิ่นก็ช่วยเหลือเพิ่นทุกๆคนหั้นนะอันนี้คือสิ่งที่ดีแฮง
บัดนี้น้องนุชดาวจะมายังอ๋อคอยมาครูบาวไทยพี่น้อง <laughs> คู่มือนี่กะเมื่อบ้านบ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นเอาเขาลืมทางดอกเขาลงผู้บ่าว โอเค ทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว
ว้าว อันนี้พากันถ่ายรูปทุกคนเนาะ อันนี้นะคะก็พากันถ่ายรูป จะพูดไทยหรือลาวดีเนาะ
คือถ้าสมมติต่างค่ะ อุ้ยงาม
เมจิคืองามแท้ รู้สึกว่ากล้องตัวเองนะงามแบบงามจังได๋
เด็กๆ ไปยืน พี่นุชจะถ่ายให้ แล้วพี่นุชจะบอกเลยว่ามันสวยมาก
เชื่อละคนเนี่ย
เอื้อยเจนจะว่ากล้องเฮางามเนาะ
งาม
เอื้อยเจนลองมาอยู่นี่ ลองอยู่นี่ เอื้อยเจนนี่
ใส
เห็นบ่ ถ่ายให้ ถ่ายตรงนั้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ขยับออกมาลูก ขยับออกมา หนู ขยับออกมาลูก ขยับออกมา มาเนี่ย ทุกคนเห็นทุกคนหรือยัง ขยับออกมา เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอเค
แล้วไปน้อยสุดนี่
โอเค บ๊ายบาย เดินมา เดินมา สวยเนาะ อุ้ย ถ่ายรูป อย่าเพิ่งถ่ายรูป ถ่ายรูป เพราะว่าถ่ายรูป
เดี๋ยวค่อยไปแคปเอา
เออ แคปเอา สงสารคนข้างหลังก็คือไม่ได้ลงมา
เอาให้แล้วแม่ สิให้แล้วได้
อย่าเพิ่งไป เดี๋ยว เร็ว อย่าเพิ่ง
ได้เลยเหรอคะ
มา อย่าเข้า อย่ามาอีก อย่าเข้ามาอีก
อย่าเข้ามาอีก มันจะได้เห็นหลายๆ คนนะ
เออ ใช่ มันจะได้เห็น เออ นั่ง เออ ใช่ ใช่ เปลี่ยนท่าลูก มา
เอ้ย สาวไทย โอ้ เนาะ เนาะ อันนี้กะ โอ้ย สะใภ้ไทย อันนี้กะลูกครึ่ง
ลูกครึ่งไทย
ลูกครึ่งไทย ลูกสอดเนาะ
สอด สอดพุ่นสอดพี้
สอดพุ่นสอดพี้ เออ
ว่าจังได
โอเคเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะ สิมาถามเอื้อยเจนเนาะ กับเอื้อยนุชดาว เดี๋ยวถามเอื้อยนุชดาวก่อนเนาะว่า เป็นจังใดที่แบบว่าได้มาพบปะกันในมื้อนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสมาแบบมาถ่ายคลิปร่วมกันเนาะ เป็นจังใดความรู้สึก
รู้สึกดีใจหลาย เพราะว่าน้องเจนนี่เพิ่นก็ดัง ดังในระดับหนึ่งเลย
อยากเว้าว่าดังส่ำกัน
เพราะว่าตอนนี้กะสิเกาะกระแสเพิ่นอยู่พี่น้อง <laughs> จะเกาะกระแสน้อง เพราะน้องเจนนี่เป็นคนโปรดที่แบบสามีพี่ชอบมาก เขาบอกว่าน้องเจนนี่เขาเรียบร้อยมาก อะไรเงี้ย แล้วบอก เออ เธอบอกฉันทำไม พูดเล่ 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 ทุกคนก็คือสามีชอบน้องตุ๊กตา ชอบน้องเจนนี่ แล้วก็ชอบยูมิ แล้วก็ชอบน้องพุทธสอน เออ ก็เลยอยากจะสานฝันสามีว่า เออ เธอ ฉันมาถ่ายกับไอดอลเธอแล้วนะ
อ๋อ
แต่ที่จริงแล้วจริงๆ ก็คือชอบน้องทุกคน เพราะว่าน้องเจนนี่เขาน่ารักมาก ทุกคน เจนนี่ แต่ที่จริงเอาจริงนะ ทุกคนตัวจริงอ่ะ ดูดีกว่าในวิดีโอเยอะ
ใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะพี่นุชก็จะสวยสุดพิเศษ
โอ้โห พี่นุชสวยสุดแล้ว
อันนี้คือพูดประชดนะคะ แต่ว่าทุกคนเอาจริงๆนะ บางทีกล้อง iPhone นะทุกคนเนาะ บางทีมันจะดูดำกว่าตัวจริงนะคะ แต่ตัวจริงทุกคนจะน่ารักมากๆ เนาะ แล้วทุกคนนะ ตัวเล็กมาก
เอวนี่ ตุ๊กตามั้ง
เอวนี่ทุกคนนี่เอวนี่คือแบบ 22 23 นะคะ ตัวจริงทุกคนเนี่ย เจนนี่ก็ตัวเล็กมาก มีแต่คนตัวเล็ก
ตัวเล็กนี่นะคะ
ตุ๊กตา แล้วก็ได้มาพ้อน้อง
ตุ๊กตา
ได้พ้อน้องตุ๊กตาแล้วก็
พี่เจน
ตุ๊กตาอีก เอื้อยนุดาว
เดี๋ยว
พี่เจนนี่ พี่เจนนี่
เอื้อยนุดาวแล้วก็ดีใจแฮง เพราะว่า FC เจนหลายๆคนเพิ่นก็อยากให้มาพ้อน้องตุ๊กตาน่ะ หลายคนแฮง แล้วก็หลายปีพร้อม ตั้งแต่เจนฮຽນอยู่ปี 1 ພຸ້ນນະ.
ຈັ່ງໃດໄດ້ມາພໍ້ກັນລະ?
ໄດ້ມາພໍ້ກັນແລ້ວ ແລ້ວກໍດີໃຈ. ນີ້ ດຽວເຈນຈະເອົາແบບວ່າເກັບພາບບັນຍາກາດໄປຝາກ
FC ຝາກ FC ໂດຍ
มันก็จะได้กรุ้มกริ่ม
ໂດຍ ໄປເນາະ.
นี่คือจะเป็นสายเรียบร้อย สายหวาน นี่คือสายฮา
ແລ້ວເຮົາໄດ້ສາຍອີ່ຫຍັງ?
สายน่ารัก อันนี้สายสวย อันนี้สายฮา อันนั้นสายแบบอินุ อะไรวะ สายแบบน่ารัก แบบอินุ แบบ
อินุอินิ
อินุอินิ แบบอารมณ์แบบ คิมิโนโตะว่ะ อะไรวะ คิมิ
โอ้ย เริ่มท้อแล้วแหละ อยู่นຳກັນໄປນີ້ເລີ່ມເມື່ອຍແລ້ວແຫຼະນີ້.
ເລີ່ມເມື່ອຍ ແຕ່ລະຄົນກໍແຕ່ລະສະໄຕ ແລ້ວກໍໄດ້ມາພໍ້ກັນ ຜູ້ນີ້ກໍສ້າງສຽງຫົວ.
ตลกนะทุกคนนะ
ພໍໄດ້ຫົວນຳໄດ້ນຸດາວນີ້ເນາະ. ແມ່ນ ເວົ້າຕະຫຼົກແຮງ.
บอกเลยนะว่าเปิดกล้องต้องหัวเราะเสียงดัง
ເຈັບຫູແຮງຕອນນີ້ນະ.
โอเคทุกคน
ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ເຈນນີ້ ນຸດາວ ຂອບໃຈຫຼາຍ. ແບບ ອັນນີ້ເປັນດ້ານຫຼັງທີ່ແບບວ່າເພິ່ນແບບວ່າມີການທີ່ຈະແບບວ່າຂຶ້ນເຮືອທຸກຄົນ ຂຶ້ນເຮືອແບບວ່າທ່ອງທ່ຽວກັນຕໍ່ຊີ້ເນາະ. ນີ້ແບບ ມ່ວນແຮງສາວໆ.
พี่นุช
ພາກັນຍ່າງກັບนะคะ ເພາະວ່າເຮົາຈະໄປທີ່ອື່ນກັນຕໍ່ຄ່ະ.
ແລະຕອນນີ້ກໍຄືພາກຳລັງຍ່າງກັບເພື່ອທີ່ຈະໄປປ່ຽນຊຸດເນາະທຸກຄົນເນາະ ຈະໄປໃສ່ຊຸດປົກກະຕິເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຈາກນັ້ນກໍຊິພາກັນໄປຫຼິ້ນກັນຕໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າດຽວມັນຊິມືດຊິຄ່ຳກ່ອນ ກໍເລີຍຊິພາກັນໄປຫຼິ້ນກັນຕໍ່.
ເອີຍ ມົດດຳ ມານຳກັນ.
ทุกคน คือวันนี้ตุ๊กตาพาเรามาเจอแบบ
เป็นยังไงบ้าง
ดีใจมาก คือแบบพูดไม่ออกเลยอะ ตัวจริงแบบว่าทุกคนสวยมาก
ใช่ไหมจ๊ะ
เราก็จะแบบว่ามาเกาะกระแสเขานะ
มี FC ถาม
เราจะเดินแบบว่าผ่านฟิล์มกล้องข้างหลังข้างหน้าบ้าง
แล้วแบบมี FC ถามว่า เอื้อยมดดำตั้งช่องยูทูบบ่
อะไรนะ
อยากเฮ็ดยูทูบบ่
อยากทำนะทุกคน ใครอยากให้มดดำทำยูทูบ กด 1 มารัวๆ
<laughs> กด 1 มารัวๆ แท้จริงนะเฮ็ดได้ แล้วกะแบบไปใส่นำกันนะ คักดีเฮ็ดยูทูบนะ ແລ້ວຕອນນີ້ພາກັນໄປປ່ຽນຊົງກ່ອນ ແລ້ວກະຊິພາກັນໄປໝ່ອງອື່ນຕໍ່ທຸກຄົນເນາະ.
ไม่ หน้าตา
อยู่ว่านี่คือแบบเด็กไม่เรียกพี่เลยนะ
เขียวเขียวเลย
ໃຊ່ ໂອ້ ເມື່ອຍເດ.
เอางามดีกว่า
ພາບຫຼຸດ ພາບຫຼຸດ ຖ່າຍໄວ້ຢູ່ນີ້.
ຖ່າຍຮູບບໍ່? ມາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຮຽບຮ້ອຍໄປ.
เท่ากับถ่ายแล้ว
เท่ากับถ่ายแล้ว ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຊື້ແບບວ່າເປັນຊື້ອັນເຮົາເປັນຕົ໋ວຂອງເຮືອທີ່ເຮົາຈະໄປ ທີ່ແບບພາກັນໄປໃສ?
ໄປໄອຄອນສະຫຍາມເນາະທຸກຄົນ ໄປຫາກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ແມ່ນ ໄປຫາຫຍັງກິນກ່ອນຕອນນີ້ເນາະ. ນີ້ກໍເປັນທີ່ແບບວ່າຕົ໋ວທີ່ເຮົາໄດ້ມາ ແລ້ວກໍຄົນຫຼາຍເລີຍ
ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຄືເຮົາ
ພາກັນມາຖ້າເດີທຸກຄົນເດີ ກໍຄືພາກັນມາຖ້າ ເພາະວ່າເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ມາຖ້າຢູ່ຂ້າງໃນ ກໍເລີຍພາກັນມາຖ້າຢູ່ຂ້າງໃນນະຄະ. ນີ້ ພາກັນໄປໄອຄອນສະຫຍາມຄັ້ງແລກເລີຍ ບາດນີ້ເດີນທາງດ້ວຍເຮືອອີກ ສຸດຍອດຫຼາຍນະຄະ.
ສູ້ຊີວິດຫຼາຍ ຮ້ອນເນາະ.
ໜ້າແດງໝົດແລ້ວເຫັນບໍ່?
ອັນແປ້ງກັບເຄື່ອງສຳອາງທີ່ໂປະມາຄືຫຼຸດໄປແລ້ວຕອນນີ້.
ແຕ່ງໜ້າມາເອງບໍ່?
ເຮີ້ຍ
ນີ້ ທາແຄ່ຄຣີມອັນດຽວພໍຈົບເລີຍ.
ແລະຕອນນີ້ພວກນ້ອງຕຸກເອງກັບພວກເອື້ອຍໆເພິ່ນກໍພາກັນຢືນຖ້າຂຶ້ນເຮືອທຸກຄົນເນາະ ເພື່ອທີ່ຈະໄປໄອຄອນສະຫຍາມທຸກຄົນເນາະ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນແຮງ ເພາະວ່າຈະເດີນທາງດ້ວຍເຮືອ ແລ້ວກະໄປຄ່າເຮືອປະມານ 30 ບາດ ຈາກນີ້ໄປເຖິງໄອຄອນສະຫຍາມເລີຍ. ບອກເລີຍວ່າມັນຖືກກວ່າທີ່ຄິດແຮງ ທີແລກກໍຄິດວ່າປະມານ 100 200 ກວ່າບາດເນາະ ແຕ່ຄວາມເປັນຈິງແລ້ວກໍຄືແຄ່ພຽງລາຄາ 30 ບາດ ແຖມໄດ້ນັ່ງຕາກແອໃນເຮືອແບບເຢັນໆ ສະບາຍໆ ທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາປະມານ 5 ໂມງແລງແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວມັນຊິຄ່ຳ ກໍເລີຍຊິຟ້າວພາກັນໄປຕໍ່.
ยัง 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 พี่นุชว่าใช่ไหม พี่นุชว่าแยกกัน พี่คืนนี้พี่นุชจะไปเยาวราช
30 บาท
พี่นุชจะไปกินของกินอร่อยๆ เอานานๆ มาไง
ไปเร็วๆ เร็วๆ เร็ว
วันแรกด้วย เมื่อวานนี้มันเยาวราช พี่นุชว่าจะไปเยาวราชของอร่อยเยอะ เออ มันจะมีเรือไปเยาวราช มันจะไปผจญภัยกับพี่นุชไหม นั่งรอนะ
เขาต้องทาแป้งก่อนเลยนะ เขาเรียก
โอ้ย นี่ก็หน้าเละหน้ามันคือกัน นี่หรอ ไอคอนสยามใช่ ไอคอนสยามใช่ลำนี้ไหมคะ
เดินอ้อมมาทางนี้ค่ะ ตามลูกศร
อ๋อ ขอโทษค่ะ มันลงมาแล้ว ไม่ทันแล้วค่ะ มันลงมาแล้ว ขอโทษค่ะ
รอตรงนี้ค่ะ คนละลำ ต่อแถวค่ะ ต่อแถว
คนละลำ อีกลำหนึ่งรอ
ของเรือเราลำใหญ่ นี่เรือเราจะเป็นลำแบบนี้ แต่ว่าเป็นสีฟ้า จะเป็นแบบเนี้ย คนประมาณเกือบ 1,000
ມື້ນັ້ນມີ
ลูกค้าให้ไปฟรีอยู่ได้
พี่เจนนี่
พี่เจนนี่ พี่ยูมิ
ตัวที่ได้ไป
ไป ถ้าขึ้นเฮืออยู่ทุกคน เพื่อสิได้ขึ้น สูงที่สุดคือตึกใด
ตึกมหานคร
ตึกใดสูงที่สุด
นั่นไง นั่นไง ตึกมหานครนั่นไง
ตัวไหน
ดำๆ อ่ะ
ดำตัวนี้
เออ
ดำนู่น
ดำที่เป็นแบบคดๆ
อ๋อ
นี่ไง นี่ไง
อ๋อ ตัวนี้ อ๋อ เอ้ย ดาวเคยขึ้นไปบ่
ยัง ว่าอยากไปอยู่
อยากไปเหมือนกัน
แต่ขี้เกียจ
ไม่ขี้เกียจ ขอแค่มีตังค์ โอ้โห อันนั้นคนเต็มเลย เห็นบ่ เอ้ย ยูมิ
เขาเรียกท่ามหาราช
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้กำลังพากันไป
อ๋อ ว้าว ลำนี้จริงๆ ด้วย อุ้ย อุ้ย ดูตัวเอง อันนี้สวยนะเนี่ย เฮ้ย โคตรน่ากลัวจืด เราต้องกอดกันไว้ นี่ไง เอ้ย เอ้ย
ราคา 30 บาทตัวนี้
ใช่ ราคา 30 บาทจริงเด้พี่ยูมิ อุ้ย เย็นมาก เย็นเกิน อ่ะ นั่งตรงนี้ ตรงนี้ ขอนั่งริมแล้วกัน อ๋อ เย็นมากมาก
จนหนาว
เออ พอดีหกคนเลย บายบาย วัดอรุณ อ้าว ไม่เห็นตุ๊กตาปะ มีหลายกล้องแท้
คือแบบไม่รู้จะเข้าตัวไหนแล้วตอนนี้
แต่ละคนพากันนั่งแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวพากันไปไอคอนสยามครั้งแรกกันทุกคน เฮ้ย เขาเคยไปที่หนึ่งแล้วบอ
เขาเคยไปแล้วครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวจะกล่องมา
เราเคยไปไอคอนสยามแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเราไปซื้อลูกชิ้นกัน
แต่ว่าเขาได้ไปแบบแวะน้อยเดียวแฮง แต่เทื่อนี้เขาไปนำแบบว่าหลายคนนำกัน
แต่ว่าครั้งนี้จะได้ไปกับยูทูบเบอร์สาวลาวทั้งหมดเลย
แม่นแล้ว อันนี้ให้หนัง
นี่ค่ะ ไปด้วยกันหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ มันคือเรืออีหยังอ่ะ มันคือไงแต่เรือ อันนี้น่าจะเป็นเรือโดยสารเหมือนกันใช่ปะคะทุกคน แล้วแบบมีแอร์ด้วย ในนี้ก็มีแอร์เหมือนกันนะคะ ว้าว เรือแก่เรือ อันนี้น่าจะเป็นการแก่ที่แบบว่า แก่แบบ ไอ้นั่นเลยอ่ะทุกคน แก่ลำบักใหญ่ๆอ่ะทุกคน อุ้ย แล้วก็แบบว่า เฮ้ย มีคนทำอาหาร เฮ้ย มีคนแต่งกินอยู่เทิงຫັ້นນີ້ ເຫັນເພິ່ນກຳລັງແຕ່ງກິນອີກແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ດີແທ້ ดีมากๆเลย ອັນນີ້ສະພານອີ່ຫຍັງອະ? ສະພານພຸດທີ່ເພິ່ນຖ່າຍຮູບກັນຕົວນີ້ເດ້ ສະພານພຸດທີ່ເพิ่นแบบ คนแบบมาถ่ายรูปกันหลายๆ อะ ໝ່ອງນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ສະພານພຸດເດີ້. ອັນນີ້ກໍວັດທີ່ອັນນັ້ນ ປາດ ຄືແບບຂ້າງໃນເຢັນແຮງ ແບບຂ້າງໃນນີ້ໂຄດຈະເຢັນເລີຍ. ໂອ້ຍ ລອດໃຕ້ສະພານເຫັນບໍ່? ເດັກນ້ອຍຜູ້ສາວຫຍັງພາກັນມາຖ່າຍຮູບບັກຫຼາຍໆ. พระราม สะพานพระปก พระปิ่นเกล้า พระปก พระปกวะ พระปกเกล้า อันนี้พระปก ບໍ່ ປົກກະຕິເຄີຍແຕ່ໄດ້ຍິນພະປິ່ນນະ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນພະປົກເລີຍ. อ้าว ใต้สะพานแล้ว โอ้ my god มันใหญ่มาก สะพานพระปกเกล้า อุ้ย เรือแบบคนจีนมาก ติงตองติงตองเลยค่ะ โอ้ ตึกคือสูงแฮงทุกคน ตึกສູງບັກຄັກເລີຍອະ ຕຶກສູງອີ່ຫຼີເດ້ທຸກຄົນເນາະ. ພຸ້ນນະ ເບິ່ງແມ ຕຶກສູງສູງ ສູງແທ້ສູງວ່າ. ມັນເປັນຕຶກທີ່ແບບວ່າສູງນະ ແຕ່ວ່ານ້ອງເຕັງຍັງບໍ່ເຄີຍໄດ້ມີໂອກາດຂຶ້ນຈັກເທື່ອ ແຕ່ວ່າມັກທຸກຄົນ ມັກ. ຄືມັນສູງແຮງ. ເບິ່ງຄລິບຈຸເຮົາພາກັນຖ່າຍ.
เดี๋ยวจะให้ดูตอนถ่าย แต่ว่าสวยไหม
สวย น้องตุ๊กตาสวย อันนี้น้องตุ๊กตาเอง อันนี้ยูมิ อันนี้เอื้อยเจนนี่นะ ຄືແບບອັນນາງວັນທອງສອງໃຈແຮງ. ພຸ້ນ สวยเนาะ เสียงโคตรชัด สองใจจริงปะคะ สองใจจริงปะคะ
ຍັງບໍ່ທັນມີໃຜຢູ່.
ເອົາໄວ້ນະ
ຝາກແດ່ເດີ້
ฝากอยู่เลย สูงมาก ว่าแต่มีคนอยู่ข้างบนบ่น้อ
ມັນເຫັນອີ່ຫຍັງ ມັນແບບ
แล้วไอคอนสยาม ลงกันแล้วนะคะ นี่ไง อุ้ย ใหญ่มาก สุดๆ เวอร์มาก ไอคอนสยามค่ะ
Next station ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามค่ะ โอ้ มันจะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย คือมันใหญ่มาก โอ้ my god โอ้ my god คือแบบมันเลิศสุด มันเลิศมาก มันเลิศมาก มันสวยมาก ใช่ เราต้องตั้งสติ ทำเหมือนแบบว่า แบบเหมือนแบบเราเคยมาแล้ว
วันนี้เราจะมาเที่ยว สาวลาวเที่ยวห้างไทยนะคะ
ไป ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ นี่คือสาวลาวของเรานะคะวันนี้
โอ้ my god
วันนี้เราจะ
คือมันสูงมาก ตรงที่เราแบบหันมาเห็นจริงๆ ค่ะทุกคน เห็นแล้ว สวย เอ้ย มดดำ เอ้ย มดดำ ตอนที่เฮามาน่ะ เฮาพากันเข้าด้านหน้าบ่
เข้าฝั่งนู้นกัน
ฝั่ง
เราไม่ได้เข้า
คือสมพอ FC บอกว่ามันน่ะ มันมีด้านหลังแล้วมันมีเป็นแบบแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เฮาบ่เคยมาเลย
เป็นครั้งแรกที่มาฝั่งนี้ งงนะ อันนี้งงเลยนะ
งงแบบงงเลยว่า เฮ้ย ตึกโคตรสวย แล้วแบบสูงสุดๆ เลย
ปีที่แล้วเรามาด้วยรถ
ปีที่แล้ว มาปีที่แล้ว มันครึกครื้นเกินนะ
มันเป็นเรื่องหรูหรามาเข้า
เดี๋ยวให้คนครึกครื้นเลย
เด็กๆ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป พี่นุชเข้ากล้องพี่นุชหน่อย โอเค เอายังลูก เอายัง เอายัง
ว้าว สวยมาก งามเนาะเจนเนาะ
ทุกคน ทุกคน ทุกคน
คือ
ยังไม่ได้ถ่ายแบบ
ใหญ่บ่เจน
ใหญ่แฮง ป๊าด พากันเว้ากันอยู่ว่าแบบคันคือได้ไปยืนอยู่เทิงน่ะ คือจั่งสิแบบเห็นวิวงาม
พากันคิดว่า อันนี้คือหยังนะคะ โรงแรม โรงแรมอีหยัง
โรงแรมบ่
เออ เขาเรียกว่าโรงแรม แล้วกับอันเอื้อยเจนพากันคิดว่า พวกเขาอะอยากไปเช่าห้อง ไปเช่าห้องอยู่หั่นจักคืนนึง พากันตื่นมาแล้วเบิ่งอันนี้นะ
แม่น แบบหารกัน เพิ่นให้อยู่จักคน <laughs> เพิ่นให้อยู่จักคน
อัน ถ้าว่าตรงๆ เด้อ เฮ็ดยูทูบได้ 5 เดือนก็ยังบ่พอค่า
เบิ่ง ถามเพิ่น ถามเพิ่นก่อนว่าอัน ไผฮู้แน่ว่าแบบต่อคืนหั้นนะเท่าใด
เออ แม่น ไผฮู้แน่ตึกนี้นะ
เพราะว่ามันงามแฮง แบบวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
เป็นไปได้นะ พวกเขาที่แบบห้องหนึ่งเขาเช่าแค่ห้องหนึ่ง เขานอนนำกันหกคนได้เลย
แม่น เฮาก็สิพากันแบบว่าถ่ายคอนเทนต์
บ่อยากได้ อยากได้วิวแฮง เพราะวิวมันงาม
วิวงาม รักกันเหมือนเดิมนะ
บาย เดินทางกลับดีๆ นะ เดินทางกลับ